เดี๋ยวฮัลโหล ฮัลโหล จะใช้นี้กันเนาะ ขออภัย ติดขัดนิดหน่อยครับ พระองค์ท่านก็ ให้สนใจในธรรมะ ของพระองค์ท่านเสียมากกว่า ในความเป็นอยู่ของพระองค์ท่านถึงแม้ว่าเราจำไม่ได้ไม่เป็นไร แต่พระองค์ท่านนะอยากให้เราแค่รู้วิธี หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง แค่เรานะไม่ทุกข์ก็ถือว่าสุขแล้ว แล้วก็พระองค์ท่านไม่ได้เป็นคนที่ชี้ นะว่าเราจะต้องไป ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้แล้วจะต้อง มีชีวิตแบบนี้เสมอไป นะในวันนี้ นะในบางสิ่งบางอย่างที่โยมยังไม่รู้ แล้วถ้าโยมรู้ในวันนี้นะหลวงพี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์และโยมก็น่าจะนำไปใช้ในชีวิตของโยมได้นะเป็นสิ่งที่เรา เขาเรียกว่ามองข้ามกันไป แม้กระทั่งเริ่มต้นนะในการประสูติของพระองค์ท่านหลวงพี่ก็เคยบอกนะโยมไปแล้ว นะบางคนก็เคยได้ยินละ แล้วหลวงพี่ก็ถามว่าโยมเชื่อหรือเปล่า นะว่าพระองค์ท่านเนี่ย เกิดมาจากครรภ์พระมารดาแล้วสามารถเดินได้7 ก้าวเลย นะหลายๆคนก็ยังมีความสงสัย และหลวงพี่ก็เชื่อว่า เวลาที่ใครสงสัยนั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เชื่อโดยสนิทใจ เวลาที่เรายังไม่เชื่อโดยสนิทใจเพราะว่าเรารู้สึกว่าเหตุผล มันน่าจะไม่จริงหรือว่า ความเป็นจริง มันน่าจะเป็นแบบนู้นเป็นแบบนี้ หลวงพี่ก็เลยบอกว่าอ้าวคราวนี้ละกัน โยมลองไปเปรียบเทียบ นะกับวัว กับหมา กับควายกับสัตว์อื่นๆนะ ตอนที่มันเกิดเนี่ย แม้กระทั่งช้าง แป๊บเดียวเนี่ยเดินได้เลย นะเหตุที่สัตว์เหล่านั้นเดินได้เลยเนี่ยเพราะว่าพื้นฐานจิตใจเดิม นะมีความเข้มแข็ง นะที่จะต้องต่อสู้กับชีวิตที่จะต้องเอาตัวรอด โยมสังเกตเถอะว่ามนุษย์นะกับสัตว์เนี่ยมีจิตใจที่ต่างกัน สัตว์นี่มีจิตใจที่เข้มแข็ง นะบางทีโดนทำร้าย นะโดนยิงนะหรือว่าโดนฟันโดนฆ่า จริงๆสัตว์บางตัวก็ยังไม่ร้องสักแอะเลย เพราะว่าความอดทนค่อนข้างสูง เหตุที่สัตว์หลายๆประเภทมีความอดทนค่อนข้างสูงเพราะว่า ในชีวิตของเขาเนี่ยนะเขาก็จะต้องตากแดดตากฝนตากลมตาก นะเขาเรียกว่าอุปสรรคปัญหามาโดยตลอด เขาจะต้องต่อสู้มาโดยตลอดนั่นก็คือสิ่งที่เป็นการฝึกจิตฝึกใจของเขาให้เข้มแข็ง แต่อย่างที่เราเคยฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์หลายๆท่านว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นยาก นั่นก็หมายความว่าการเกิดเป็นสัตว์เนี่ยเดี๋ยวเกิดเป็นสัตว์เดี๋ยวเกิดเป็นเทวดาวนไปเวียนมา เขาก็ยังคุ้นชินอยู่กับสิ่งนั้น นะแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าของเราทำไมเกิดมาแล้วถึงเดินได้เลย จริงๆไม่ใช่เรื่องแปลก แม้กระทั่งก่อนที่เกิดพระพุทธเจ้าก็เลือกที่จะเกิดกับบิดาคนนี้ เพื่อที่จะมีเขาเรียกว่ามีโอกาส ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ นะเพราะว่าพระบิดาเนี่ยมีฐานะ นะมีเงินทองนะมีทุกสิ่งทุกอย่าง พระพุทธเจ้าเราก็ได้เสวยสุขนะทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้เกิดความเบื่อหน่าย แล้วก็แม้กระทั่งเลือกพระมารดานะที่จะต้อง นะมาอยู่กับพระมารดาคนนี้ ก็เพื่อที่จะให้กำเนิดพระองค์ท่านเสร็จปุ๊บนะแล้วก็จะต้องตายภายใน7วัน แล้วก็พระองค์ท่านก็จะต้องเป็นคนกำพร้า นะแล้วก็จะได้เรียนรู้ความพลัดพรากนะตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ก็โยมลองนึกดูว่า นะพระองค์ท่านได้เป็นพระพุทธเจ้า นะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วนะสิ่งเหล่านี้มันคือการสั่งสม หรือแม้กระทั่งวันก่อนหลวงพี่ก็ได้คุยกับลูกศิษย์นะลูก บอกว่า นะ การที่เราเนี่ยประณีตการที่เรามีความตั้งอกตั้งใจทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่ให้กับ พระก็ดีให้กับคนที่รู้จักก็ดีพ่อแม่ก็ดีด้วยจิตใจที่ละเอียดอ่อน นะจิตใจที่ละเอียดอ่อนนั้นก็จะส่งผลให้เราได้อัตภาพใหม่ให้ได้ร่างกายใหม่ในตอนที่เราเกิด มีผิวพรรณที่ดีนะมีหน้าตาที่ดี เพื่อสอดคล้องกับจิตใจที่ละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นนะพอลูกศิษย์ได้ยินลูกศิษย์ก็พูดว่าหนูไม่อยากเกิดอีกแล้ว เวลาที่คนไม่อยากเกิดอีกแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่คำพูด นะแต่มันเป็นผลของการกระทำ แล้วมันมีวิธีการกระทำใดบ้างที่จะทำให้เราไม่เกิดอีก วันนี้เวลาที่เรานับถือพระพุทธศาสนามันมีปัญหาอยู่หลายอย่าง ปัญหาก็คือเราเนี่ยดันไปจำคำพูดต่างๆนะจากคนนะไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคนแก่ไม่ว่าจะเป็น นะคำโบราณนะที่เราได้ยินกันมา ไม่ว่าสิ่งที่หลวงพี่เคยพูดไปก็คือตายวันพระ นะเป็นคนมีบุญนะหรือแม้กระทั่ง นะ การที่เราเขาเรียกว่าตายโหง นั่นถือว่ามันไม่ดีจริงๆไม่ใช่นะลูก เราต้องไปถอดความหมายของทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดขึ้น ก็อย่างที่บอกไปว่าเวลาที่ถึงวันพระที เราก็ตั้งใจรักษาศีลนะบางคนก็ไม่กินเนื้อสัตว์ นะบางคนก็ตั้งใจใส่ชุดขาวอยู่ที่วัดก็เรียกว่าอุโบสถศีล นะบางคนก็ตั้งใจทำความดีบางคนก็อดอาหารเลยบางคนก็ ไปทำบุญทำทานก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยู่ในบุญจิตใจของเราสะอาดบริสุทธิ์ แล้วเวลาที่เราตายไปนั่นก็หมายความว่านะอัตภาพใหม่นะหรือว่าสถานที่ใหม่ที่เราจะได้ไปเกิดมันจะสอดคล้องกับจิตใจของเรา ถ้าจิตใจของเราตอนนั้นมันมีความกลัว มันมีความโกรธมันมีความอาฆาตเขาก็เชื่อกันว่า นะเราจะได้ลงไปอยู่ในอบายภูมิ แต่ถ้าจิตใจของเราสะอาดบริสุทธิ์ เขาก็เชื่อกันว่า เราเนี่ยน่าจะได้ไปเกิดนะอย่างน้อยก็คือไปรอเป็นเทวดาเสียก่อน อันนี้คือคำพูดนะลูก แต่ความเป็นจริงก็คืออีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นในวันนี้ นะสิ่งที่หลวงพี่นะ จะมาสอนจะมาแนะนำญาติโยมนะลูก นะแล้วก็โยมสามารถนำไปใช้ในชีวิตของโยมได้ก็คือหนึ่ง หลายๆคนเวลาที่นั่งสมาธิไม่ได้นั่งกรรมฐานไม่ได้นะอย่าเพิ่งไปท้อ หลวงพี่อยากจะให้โยมเนี่ย หาวิธีหนึ่งวิธีใดก็แล้วแต่ ที่จะสามารถนะทำให้โยมเนี่ยมีจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ แม้กระทั่งโยมทำกับข้าวนะโยมเลี้ยงลูกนะโยมขับรถ เราก็สามารถดัดแปลงทุกสิ่งทุกอย่างนะให้มันสอดคล้องกับชีวิตของเราได้ในการปฏิบัติธรรม เวลาที่เรา นะเจอรถติดเราก็จะต้องอดทน นะเวลาที่เราจะต้องไปเจอคนมากๆนะเราก็จะต้องเขาเรียกว่าอดทนแล้วก็จะต้องมีความเมตตา นะพอประมาณเลยเราถึงจะสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ เวลาที่เรามีปัญหา เกิดอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราเนี่ยขุ่นข้องหมองมัว มีความโมโหมีความกระทบกระเทือนใจมีความไม่สบายใจมีความไม่พอใจเกิดขึ้นเนี่ย เราก็จะต้องระงับให้ได้ เวลาที่เราจะระงับนะสิ่งเหล่านี้ให้ได้ อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องมีความอดทน และเราก็ต้องหาอุบายหลอกเรา นะวิธีของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน แม้กระทั่งเวลาที่นะหลวงพี่ตื่นขึ้นมาหรือเวลาที่หลวงพี่จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็พยายามพูด นะว่าถ้า วันนี้ยังมีชีวิตอยู่นะมึงก็ เร่งสร้างทำความดีไปมึงเร่งสร้างบุญสร้างกุศลไป นะวันนี้พอมีคนมาบอกบุญนะหลวงพี่ก็บอกกับตนเอง ถ้าตายไปแล้วเราก็คงไม่มีโอกาสได้ทำ นะสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่เรา นะมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะตายไปเราก็ไม่มีประโยชน์ก็พยายามคิดอย่างนี้พยายามบอกกับตนเองแบบนี้พยายามเตือน นะตนเองในทุกวัน นะการที่เราได้เตือนตนเองนั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยมีสติ การที่เราจะมีสติได้นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องยื้อจะต้องต่อสู้นะกับอารมณ์เรากับบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามาแทรกเข้ามาเขาเรียกว่าเล้าในใจของเรา โดยผ่านตานะผ่านหูผ่านจมูกผ่านลิ้นผ่านกายผ่านใจ นะสิ่งเหล่านี้นะมันสร้างความทุกข์ให้เราตั้งแต่เด็ก เมื่อเราเห็นว่ามันดีเห็นว่ามันสวยนะได้ยินว่ามันดีได้ยินว่ามัน นะ ได้อย่างงู้นได้อย่างนี้ เราก็อยากที่จะได้มันมา เราก็อยากจะไขว่คว้ามันมา เราก็ดิ้นรนนะเพื่อให้ได้รับมันมานะมันก็จะวนเวียนอยู่แค่นี้ นะหลายๆคนในวันนี้ หรือแม้กระทั่งนะในวันนี้มีเหตุการณ์สำคัญ นะที่นอกเหนือจากวันวิสาขบูชาที่เราได้ยินกันมาว่า เป็นวันจันทรุปราคา เป็นวัน พุธนะ แล้วก็เป็นวันวิสาขบูชาแล้วก็เป็นวันพระใหญ่ ถ้าเรียงลำดับนะความสำคัญ ในเหตุการณ์ทั้ง3วันเนี้ย นะหรือว่าทั้ง3อย่างเนี้ย โยมว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นะ แล้วก็ให้โยมลองนึกนะลองเปรียบเทียบดูว่านะแล้วสิ่งไหนที่โยมควรจะทำมากที่สุด นะแล้วสิ่งไหนนะโยมควรจะปฏิบัติโดยเร่งด่วน นั้นเหมือนกับมีคำสอนอยู่คำหนึ่งว่า ถ้าระหว่างที่ไฟไหม้หัว นะไฟอ่ะกำลังไหม้ผมเรากำลังไหม้หัวเรา กับเรานะจะต้องเรียนรู้อริยสัจสี่เนี่ย พุทธเจ้าบอกว่าเธอจะต้องทำสิ่งใดก่อน นะสิ่งที่จะต้องทำก่อนก็คือเขาเรียกว่าเรียนอริยสัจสี่เข้าใจอริยสัจสี่ก่อน เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเข้าใจอริยสัจสี่ นั่นก็หมายความว่ากองไฟที่ไหม้หัวเราเนี่ย จะไม่สามารถทำอะไรเราได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้นะวิธีที่ออกจากทุกข์เมื่อเรารู้นะสิ่งที่ทำให้เราเกิดทุกข์ เมื่อเรารู้นะเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ นะโยมก็จะไม่ทุกข์อีกต่อไป นั้นวันนี้เวลาที่โยมนะใช้ชีวิตอยู่ นะโยมไม่ต้องเอาธรรมะ นะทุกสิ่งทุกอย่างนะมารวบรวมหรือว่าจะต้องเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างในคราเดียวนะลูก แม้ธรรมะนะที่อยู่ในกำมือเรานะเพียงแค่1ข้อ นะหรือว่า2ข้อ นะสิ่งเหล่านั้นก็สามารถทำให้เราบรรลุธรรมได้ สิ่งเหล่านั้นก็สามารถทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ นะวันก่อนนะหลวงพี่ก็ได้ยินโยมนะท่านหนึ่งเขาพูด นะท่านก็บอกว่า ชีวิตท่านเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าได้เรียนรู้ธรรมะ นะแล้วก็ได้เรียนรู้ธรรมะเพียงแค่ข้อเดียว ก็คือไปรู้เหตุแห่งทุกข์ ว่าเหตุแห่งทุกข์เนี่ยมันคืออะไร บอกว่าแค่สิ่งเดียวเท่านั้นที่ผมเรียนรู้ แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าคนเราเนี่ย เดี๋ยวอยากกินเดี๋ยวไม่อยากกินนะเดี๋ยวอยากไปเดี๋ยวไม่อยากไปเดี๋ยวอยากเอาเดี๋ยวไม่อยากเอา มันวนเวียนอยู่แค่นี้ นั่นก็หมายความว่าใจของเราเนี่ยแม้กระทั่งใจของเรา เรายังไม่รู้ใจของเราเลย ว่าใจของเราต้องการอะไร แต่ถ้าวันหนึ่งเราเข้าใจว่าเหตุแห่งทุกข์คืออะไรเราก็จะไม่ทุกข์อีกต่อไป สมมุติว่า นะเราเองเนี่ยอยากจะได้บางสิ่งบางอย่าง นะแล้วเราก็ไม่ได้พอเราไม่ได้เราก็เกิดความโมโห แต่ความโมโหเนี่ยมันคือปลายทาง แต่ต้นทางมันคืออะไรกลัวจะน้อยหน้ากลัวจะเสียหน้า นะกลัวว่าจะโดนด่านี่มันคือเหตุแห่งทุกข์ แล้วเราจะไปดับเหตุแห่งทุกข์ได้ยังไงเราก็ต้องไปหาวิธีเอาก็คือละจากความทิฏฐิ ละจากความมานะเพื่อไม่ให้เสียหน้าเสียตาแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นนะก่อนที่จะไปดับทุกข์ได้ต้องหาเหตุแห่งทุกข์ให้เจอ เพราะฉะนั้นเวลาที่โยมมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะโลกเราก็ไปหาเหตุแห่งทุกข์โดยแท้จริง ว่าแท้ที่จริงมันคืออะไร เพราะเวลาที่ลูกเราเรียนหนังสือไม่จบนะหรือว่าไม่อยากจะเรียนหนังสือ เหตุแห่งทุกข์มันคืออะไร นะเหตุแห่งทุกข์ก็คือ กลัวว่าลูกจะสร้างความเดือดร้อนกลัวว่าลูกจะหาเงินไม่ได้กลัวว่าลูกจะเป็นภาระกับเรา นะกลัวว่าเราเนี่ยเสียเงินไปฟรี นะแล้วก็โมโหที่เราอุตส่าห์เลี้ยงดูอุตส่าห์ตั้งใจส่งเสียนะลูกให้เรียนแต่ลูกเนี่ยไม่ยอมเรียนให้จบนี่มันเป็นแบบนี้ เหตุแห่งทุกข์จริงๆมันเป็นแบบนี้จริงๆเราไม่ได้รักลูกจริงๆเรารักตนเอง นะพอเราพูดนะพอหลวงพี่พูดไปแบบนี้แล้วเราลองไปพิจารณาความจริงเนี่ย นะความจริงมันคืออะไรเราต้องไปหาความจริงให้เจอ หลายๆคนก็บอกไม่จริง นะรักลูกรักลูกนะสุดท้ายอ่ะถึงเวลาที่ลูกตายอ่ะ ไม่มีใครที่กระโดดเข้าไปกองไฟพร้อมกับลูก นะไม่มีใครยอมเผาตนเองไปพร้อมกับลูกนะทั้งที่เรารักลูกขนาดนั้น สุดท้ายเราก็รักตนเองแล้วเราก็ต้องยอมรับสิ่งนี้ให้ได้ นะว่ามนุษย์ทุกคนนะก็จะต้องรักตนเองเป็นธรรมดา นะเวลาที่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่ นะคนยืมเงินยืมทองเราไป คนเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ แล้วเขานะไม่สามารถรักษาสัจจะไม่สามารถรักษาคำพูดเหล่านั้นได้ เราไม่ต้องไปโกรธเขา นะเราไม่โกรธเขาเนี่ยเราก็ได้บุญแล้ว เพราะบุญมันคือทำให้ใจสะอาด ไอ้ส่วนที่เขานะจะต้องนะเขาเรียกว่าเอาตัวรอดในชีวิตก่อนเพราะว่าเขาก็ต้องรักนะตนเองเป็นธรรมดา นะเราก็ต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้ด้วย เพราะฉะนั้น ในวันนี้นะเวลามันผ่านมา หลายๆคนอาจจะมีอายุ30กว่า40กว่า50กว่าก็แล้วแต่ นะไม่สำคัญ สำคัญอยู่ตรงที่ว่านะวันนี้เราพร้อมนะที่จะยอมรับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นแล้วหรือยัง นะวันหนึ่งที่เราจะแก้ปัญหาได้อันดับแรกเวลาที่เรา เขาเรียกว่าอะไรเข้าโปรแกรมต่างๆในคอมพิวเตอร์ นะเราจะไปทำธุรกรรมกับธนาคาร อันดับแรกเนี่ยเขาจะให้เซ็นว่าเรายอมรับหรือยัง เมื่อเรายอมรับแล้วเราถึงจะคุยกันต่อ นะเราถึงจะเดินหน้ากันต่อ นะชีวิตเราก็เหมือนกัน ถ้าวันนี้เราไม่ได้ยอมรับนะว่าเราตัวตนของเราเป็นยังไง เราก็จะไม่สามารถแก้ไขได้เหมือนเรายังไม่ยอมเซ็นแอปพูฟ นะเซ็นข้อตกลงนะตกลงว่า นะจะต้องทำอย่างนี้ตกลงว่าจะต้องเป็นแบบนี้ตัวเราเองก็จะต้อง นะยินยอมแล้วก็ยอมรับก่อนว่านะตัวเราเนี่ย มีปัญหายังไงไม่ดียังไงแย่ยังไงนะชั่วยังไงเลวยังไง สิ่งเหล่านี้จะต้องยอมรับก่อน เพราะถ้าเราไม่ยอมรับกระบวนการในการแก้ไขตนเองเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้น แม้วันนี้โยมเนี่ยไม่ได้มาเวียนเทียนที่วัด ก็ขอให้โยมจำเอาไว้แล้วก็ขอให้โยมได้รู้เอาไว้ว่ามันไม่ได้หมายความว่าชีวิตโยมจะแย่ลง นะวันนี้โยมไม่ได้มาไหว้พระไม่ได้มากราบพระ ก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะตกต่ำลง หรือถึงแม้ว่าโยมมาไหว้พระมากราบพระก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตของโยมจะดีขึ้น เหตุที่จะทำให้ชีวิตของโยมดีขึ้นโยมจะต้อง เคารพนะและรัก และทำนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยออกจากใจ แต่ไม่ได้ออกจากวิธีการ เมื่อเช้าหลวงพี่ก็โพสต์ไปหรือว่าตอนบ่ายเนี่ยแหละว่านะสัพเพสัตตาไม่ได้อยู่ที่ <laughs> นะไม่ได้อยู่ที่ปาก นะความเมตตาไม่ได้อยู่ที่ลิ้น นะหรือว่าคนเข้าวัดไม่ได้หมายความว่าเป็นคนดี นะสิ่งต่างๆมันอยู่ที่ใจทั้งหมดนะมันไม่ได้อยู่ที่การกระทำจากภายนอก นะหลายๆคนนะมาวัดนะแต่ก็ไม่ได้วัดใจตนเองคำว่าวัดเนี่ยแปลว่าวัดใจตนเอง นะว่าใจตนเองเนี่ยไปถึงไหนแล้ว นะแม้กระทั่งวันก่อนมีคนมานะอยากจะให้เข้าถ้ำ นะอยากจะเข้าถ้ำ นะแล้วก็ขอให้คนเปิดถ้ำให้หน่อย ไอ้สิ่งเหล่านั้นก็แสดงความเห็นแก่ตัวนะแล้วก็บอกว่าใครเป็น ผู้นะเขาเรียกว่ามีอำนาจในการอนุญาตให้เข้าถ้ำนะเขาขอหน่อยลูกศิษย์ก็บอกไปว่าหนูเองนะแต่ไม่ให้เข้าเพราะอะไรรู้ไหมลูกนะวันนี้ก็ไม่ได้เปิดถ้ำเพราะว่าถ้า นะคนที่ดูแลถ้ำ นะเขายังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะเราก็ไม่รู้หรอกว่าใครไปใครมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง นะไอ้ส่วนที่บอกว่ามาจากกรุงเทพนะเดินทางมาไกล นะหลวงพี่เข้ากรุงเทพเนี่ยเกือบทุกวันนะเดินทางไปต่างจังหวัดเกือบทุกวันนะก็ไม่เห็นเป็นไรอุตส่าห์เดินทางมา ถ้าคนที่มีความเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนาเคารพในคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะก็คงไม่ได้เป็นแบบนั้นนะไอเหตุที่เป็นแบบนั้นน่าจะเป็นความ เห็นแก่ตัวเสียมากกว่าเพราะฉะนั้นการเข้าวัดอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย นะถ้ายังมีความเห็นแก่ตัวมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะวันที่โยมอยู่บ้านนะโยมก็ดูแลตนเองทำจิตใจให้สงบนะแล้วก็ฟังธรรมไปนะด้วยเทคโนโลยี ด้วยสิ่งที่สามารถทำได้ง่ายที่สุดจาก Facebook ก็ดีนะ YouTube ก็ดีนะวิทยุก็ดีช่องทางไหนที่มันเหมาะกับเรานะเราก็ทำไป หลายๆคนเนี่ยนะอยู่กับความเชื่อนะอยู่กับคำพูดมากจนเกินไป แม้กระทั่งในการปฏิบัตินะไม่ต้องไปจำคำศัพท์ยากๆในการปฏิบัติ นะแล้วก็จะต้องเป็นตามลำดับขั้นตอนเป็นแบบนู้นเป็นแบบนี้ สุดท้ายแล้ววิธีการในการปฏิบัติของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน หลวงพี่ก็ได้ให้นิยามแล้วก็สอนลูกศิษย์ไปต้องเยอะแยะมากมายว่า เราจะเดินทางไปเชียงใหม่ นะเราอาจจะไป นะโดยการขึ้นเครื่องบินก็ได้ นะขับรถไปก็ได้นะนั่งรถเมล์ไปก็ได้นั่งรถไฟไปก็ได้ แต่ก็ไปถึงเหมือนกัน แต่อาจจะใช้เวลาไม่เท่ากันแต่ไปถึงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นโอกาสของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนเกิดอยู่ที่สลัมบางคนเกิดเป็นคนจนอย่าว่าแต่สวดมนต์เลย นะหาเวลากินข้าวยังไม่มีเลย นะบางคนเนี่ยนะอย่าว่าแต่ไปวัดเลย นะตนเองเนี่ยเดินทางก็ยังลำบากเลยนะขาก็ยังไม่มีเลย นะค่ารถเติมน้ำมันก็ยังไม่มีเลยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวบุญที่แท้จริงนะไม่จำเป็นนะลูกนะที่จะต้องมาที่วัดนะแต่คนที่มาที่วัดได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอันนั้นก็คือถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ก็แล้วแต่โอกาสของแต่ละบุคคล แม้กระทั่งการเวียนเทียนในวันนี้ก็อย่างที่เรารู้ว่าการเวียนเทียนก็คือการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยแสงสว่าง แต่แท้ที่จริงแล้วใน นะความที่มันซ่อนเร้นอยู่ในนั้น นะมันคือแสงสว่างนะเราบูชาแสงสว่างเราระลึกถึงว่าถ้าเราไม่มีแสงเทียนถ้าเราไม่มีเปลวเทียนถ้าเราไม่มีหลอดไฟ เราก็ไม่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ เพราะมันมองไม่เห็นทาง เวลาที่คนมืดมิดก็เปรียบเสมือนคนตาบอด คนตาบอดยังพอคำได้ ยังพอให้คนน่ะ นะพาไปตรงนู้นพาไปตรงนี้ได้นะแต่คนใจบอดเนี่ย นั่นเป็นปัญหานะที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นนะวันนี้มาเตือนสติ ทุกๆคน นะให้รีบอยู่ในร่องในรอยนะแล้วก็ปฏิบัตินะ ในสิ่งที่ควรปฏิบัติแล้วก็เลือกลำดับโดยความชัดเจนของตนเองให้ได้ ว่าสิ่งไหนควรจะทำก่อนนะสิ่งไหนควรจะทำทีหลังสิ่งไหนที่เป็นสิ่งเร่งด่วนแล้วก็มีผลต่อชีวิตของเราให้ทำสิ่งนั้นไปก่อน ในการแก้ปัญหาไม่ได้มีหลักการตายตัวเหมือนโควิดหรอก โควิดเนี่ยไม่มีใครผิดหรอกนะว่าคนนี้ทำแบบนี้คนนี้ทำแบบนี้ แต่มันเป็นเรื่องใหม่ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ขอให้โยมได้รับรู้ไว้ว่า นะในการแก้ปัญหา ในการดำเนินชีวิตนะของแต่ละคน ไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือจะต้องอยู่ในกฎในกติกา ของศีลธรรม เมื่อเราอยู่ในกฎกติกาแล้วนะศีลสมาธิ เราฝึกสมาธินะฝึกกรรมฐานนะเพื่อให้มีปัญญา แล้วเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีปัญญา ปัญญานั้นนะจะสามารถทำให้เราหลุดพ้นจากกองทุกข์ได้ ต่อให้โลกนั้นนะใหญ่กว่าโควิดต่อให้โลกนั้นน่ากลัวกว่าโควิด ต่อให้เศรษฐกิจมันแย่นะกว่าครั้งนี้ ต่อให้เศรษฐกิจมันแย่ กว่าครั้งนะต้มยำกุ้งนะปี 40 มันก็ไม่ใช่ปัญหาถ้าจิตใจของเราฝึกมามากพอเราก็จะไม่ตกเป็นทาสนะของความกลัวเราก็จะไม่ตกเป็นทาสของข่าวสารเราก็จะไม่ตกเป็นทาสนะของคำพูดเราก็จะไม่ตกเป็นทาสนะของการเบียดเบียนของบุคคลต่างๆ ถ้าวันนี้เราไม่มีวัคซีนนะแต่เราอยู่ที่บ้านเราไม่ได้เดินทางไปที่ไหน นะแล้วเราก็นะเขาเรียกว่าทำเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกับในหลวงเคยสอนเอาไว้อยู่ เราก็อยู่กันรอดแล้วเราก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับใคร นั้นในวันนี้อาจจะเป็นครึ่งประเทศนะที่ไม่มีใครที่ ยังเฉยๆกับเรื่องพวกนี้เพราะว่าเขาก็ยังใช้ชีวิตกันอยู่ปกติ นะข่าวสารเขาก็ไม่ได้รู้อะไรแต่ชีวิตเขาก็มีความสุข สังเกตดูให้ดีนะคนแก่คนเฒ่านะคนโบราณคนต่างจังหวัด กินข้าวด้วยมือนะแล้วก็เดินด้วยเท้าเปล่า นะไม่ได้ล้างไม้ล้างมือแต่เขาก็อายุกัน 80-90 นะเพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาทำความสะอาด นะมันสะอาดมาจากใจ แล้วก็สิ่งที่สองก็คือ นะตัวเขาเองเนี่ยได้สัมผัสนะอยู่กับสิ่งที่มันเป็น ธรรมชาตินะจุลินทรีย์หรือว่าเชื้อโรคต่างๆ นะต่อสู้มาตั้งแต่เด็ก นะบางคนคือในสมัยนี้เด็กที่มันป่วยเป็นนู่นเป็นนี่เพราะว่าหนึ่งอาหารที่กินเนี่ยมันถูกดัดแปลงจากธรรมชาติไปหมดแล้ว สองนะมันไม่เคยเจอพัดลมมันไม่เคยเจอแดดมันไม่เคยเจอดินนะเวลาที่เป็นอะไรมันก็เลยเจ็บป่วยโดยง่ายๆเพราะฉะนั้นในการรักษาโควิดก็ดีโรคต่างๆก็ดี บางทีนะเราอาจจะหายด้วยได้ด้วยตนเองด้วยความรู้ของตนเองด้วยภูมิปัญญาของชาวบ้านนะลูก ก็ขอให้อย่างน้อยที่สุดโยมจะต้องศรัทธาในตนเองแล้วก็เชื่อมั่นในตนเองก่อน นะว่าเราจะต้องมีชีวิตที่ดีเชื่อมั่นและศรัทธาในตนเองว่าเราเนี่ย นะจะอยู่รอดนะในโลกนี้ยังมีความสุขแต่เราไม่ได้ประมาทนะลูกแต่เราต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีนะเชื่อมั่นในพระตถาคตเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย แล้วก็ยึดมั่นนะแล้วก็เอาจิตนะไปเกาะอยู่กับพระรัตนตรัยนะสวดมนต์นะเจริญกรรมฐานอย่างที่ทำอยู่ในทุกๆวัน แม้กระทั่งที่ผ่านมาแล้วหลวงพี่ก็ลองนึกดู นะตัวหลวงพี่เองก็ นะนับถือ นะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะแล้วก็สวดมนต์ทั้งคาถาเงินล้านทั้งคาถาจักรพรรดิ สุดท้ายลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าคนที่รู้จักกัน นะก็สวดมนต์บทเดียวกัน นะทำบุญนะที่เดียวกันแล้วก็ฟังครูบาอาจารย์เหมือนกันเขาเรียกว่าจิตของเรานะอยู่ใน ระนาบเดียวกันระดับเดียวกันเป็นบุญที่เชื่อมต่อถึงกัน นะบางคนอาจจะสำเร็จธรรมนะด้วยครูบาอาจารย์ท่านนี้บางคนอาจจะสำเร็จธรรมด้วยครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะเพราะว่าบุญเราเชื่อมกันถ้าบุญเราไม่เชื่อมกัน ฟังยังไงก็ไม่รู้เรื่องนะฟังยังไงก็ไม่เข้าใจ วันนี้ก็พยายามต่อสู้กับตนเองเยอะๆนะต่อสู้กับตนเองมากๆยื้อกับตนเองบ่อยๆ นะการปฏิบัติธรรมไม่ได้มีอะไรมากนะแค่ยื้อกับตนเองแค่ต่อสู้กับตนเอง และอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจ เหมือนกับสมัยก่อนที่เวลาที่เราเห็นว่าบริษัทเนี่ย เขาไปคุยงานกันเขาไปดีลงานกัน คนจีนก็พาไปเลี้ยงนะพาไปเล้าพาไปเที่ยวผู้หญิงนะเวลาที่กิเลสมันเกิดขึ้น นะมันก็เลยเซ็นหนังสือมันก็เลยเซ็นอนุมัติให้เพราะตอนนั้นกิเลสมันเกิดขึ้นเพราะตอนนั้นใจมันเปิดนะใจมันเขาเรียกว่าเพลิดเพลินไปเรื่อยเพราะฉะนั้นนะห้ามปล่อยให้ใจเพลิดเพลินนะลูกมีสติระลึกรู้อยู่เสมอแล้วก็ดูแลตนเองแล้วก็ปฏิบัตินะตามที่หลวงพี่บอกนะไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งนั้นนะเหตุการณ์ในวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น นะลูกศิษย์ก็ถามกันบอกมันไม่ได้เป็นอะไรนะเราก็รักษาศีลของเรานะต่อให้วันข้างหน้ามันมีเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงกว่าวันนี้ ก็ยังต้องรักษาศีลอยู่ดีหรือต่อให้มีใครตายไปแล้ว นะมีใครเกิดขึ้นมาใหม่ยังไงเราก็ต้องรักษาศีลไว้อยู่ดี ศีลจะปกป้องเรานะจะคุ้มครองเรานะก็ต่อเมื่อเรารักษาศีล การรักษาศีลนั่นหมายความว่าเราไม่ได้ไปทำร้ายผู้อื่นไปทำร้ายจิตใจคนอื่น ไปทำร้ายคนอื่นด้วยคำพูดไปเบียดเบียนผู้อื่นนะไปเมาจนขาดสติแค่นี้เอง นะเมื่อเราไม่มีสิ่งเหล่านี้นั่นก็หมายความว่าเราจะไม่ชักศึกเข้าบ้าน แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราละเมิดต่อศีล นั่นก็หมายความว่าเรากำลังชักศึกเข้าบ้านกำลังทำให้เราเจ็บปวดนะลูกค่ำคืนนี้ก็ขอ นะเจริญพร ญาติโยมนะลูกแล้วก็ขอให้ นะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายใดๆทั้งหลายแล้วก็ นะยึดมั่นนะในคำสอนของ พระรัตนตรัยแล้วก็ปฏิบัตินะอย่างมั่นคงนะลูกเจริญพรสาธุ